เราไปชม Willys MB กันต่อเลยครับ อ่า
จะต้องติดอยู่อย่างนี้ขอขอเออใช่แค่นี้ทุกอย่างก็เป็น
อ๋อนี่ติดอย่างนี้ค่ะ
original เวลาถ้าผมจะไปออกงานหรืออะไรก็ตาม
อ่า
ก็เตรียมขึ้นรถสไลด์แล้วก็จะเอาของพวกนี้ไป
ครับ
นะฮะขวาน
ขวาน
อ่า อันนี้ก็จะเป็นคอริน
โอ้โหเป็นไง กลับหัวดูกันเลยนะครับตอนนี้
นะครับ อ่าคอรินนะครับ ผม
ผม
ต้องขอบคุณพี่แม็กนะครับแห่งมีนบุรีที่แก แกปล่อยมาให้นะครับโอ้โหตามจีตั้งนาน
อืม
ต้องนะครับนี่พวกก็เป็นด้ามด้ามผ่า
<laughs> เนี่ย แล้วแล้วมันจะไม่เจ็ดปีได้ยังไงนะครับนี่
อืมอันนี้ด้ามผ่าปกติจะเป็นเหล็กถูกต้องไหมพี่
อ่าถูกถูก
อันนี้สมัยก่อนเขาผ่าไม้เลย
โอ้โห
เอาความร้อนดันขึ้นมาในส่วนของตรงนี้
คือ อือหือ โอ้ ยอดมากครับ
น็อตถ้าน็อตผ่าจะต้องเป็นหลังเต่า
อืม
มันจะไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนของไทย
อ่ะ
สังเกตไหมมันจะไม่เหมือนของไทยของไทยก็คือเบาะ
ครับ อือหืออ่ะ
นะฮะจะเป็นซิป
เป็นซิปตัวนี้จะเป็นซิป
อ่าครับ
ก็เป็นผ้าแคนวาสไหมครับ
นี่ เป็นผ้าแขนวัดแต่เขาจะทำเป็นซิปนี่ผมก็ต้องไปหาเอ่อซิป
อ่า
มาให้ได้ยืดความยาว
ซึ่งก็เป็นสเปคนี้
ใช่
โอเคเยี่ยม
นี่เป็นซิปเงินของอเมริกา อืมเป็นของอเมริกา
อ๋อ แล้วก็คือว่ามันจะตั้งนั่งอยู่บนถังน้ำมัน
ใช่จะนั่งอยู่บนถังน้ำมัน
อ่า นะครับ
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวภายในเราเราค่อยเข้าไป
เราไว้โอเค
นะครับ
ทราบ
เราไปเรื่อยๆตัวนี้ก็ถ้าผมดูในเอ่อในใน วิดีโอหรือคลิปเมืองนอกก็จะเอาไว้จับนะ
ครับอือฮึ
รถมึง กระโดดไปกระโดดมา
อืม
โอเค อ่าตัวนี้ก็เป็น
โครงหลังคา
ตัว ตัวหลังคานะครับ
โครงหลังคาครับผมโครงหลังคา
โอเคไปไปต่อครับ
อ่า ครับ เสาอ่าตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็นเสาวิทยุ
เสาวิทยุอ่า
ซึ่งมีอะไร เอา
ก็ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เป็นเสาวิทยุ
อือฮึอืม
อยู่แอนเทนาอยู่ธรรมดาธรรมดาอ่า
อ่า ตัวนี้ครับคือ
ตัวนี้ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟส่วนตัวนี้อ่า จะสังเกตไหมฮะถ้าเป็น original เออปีลึกๆมันจะเป็นวงกลม
อ่าฮะ ไม่ทันได้มองจริง
ปกติ อ่าปกติมันจะเรียว
ๆอ๋อ
มันจะเรียวถูกต้องไหมอ่าแต่นี่คือจะกลมเลย
ก็คือเหมือนกันหมดเลย
ใช่ครับนี่
อ๋อ
ลองลองลองไปสังเกตดูอ่าลองลองไปสังเกตที่เนี่ยถ้าเป็น
ได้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 
original เขาก็คือจะต้องกลมอันนี้ไกด์
อ่า
ไฟก็ต้องยี่ห้อไกด์
อ๋อ
อ่ายี่ห้อไกด์
โอ้โห เห็นไหมครับมันมีเรื่องราวมากๆแล้วอันนี้คือ
อันนี้คือถุงน้ำ ถุงน้ำของอเมริกาซึ่งเวลาอเมริกาเขาจะนั่นก็คือเอาน้ำตักใส่ นะครับ ตรงนี้จะต้องเป็นสิบนิ้วนะ
อือฮึ
อ่าหนึ่งเก้าสี่สี่ มันยังอยู่ยังอยู่ในยุคอยู่
อ่าฮะ
หนึ่งเก้าสี่สี่เพราะว่ายุครถเนี่ยจะหมดแค่หนึ่งเก้าสี่ห้า
อ๋อ โอ
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าคือจะไม่ผลิตรถ
้ ไม่ผลิตแล้วนะครับ
ไม่ผลิตแล้ว
โอเคแล้วถังน้ำมันมีอะไรพิเศษอีกไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรมากสำรองก็ปีหนึ่งเก้าสี่สี่สองหรือไงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าไอ้หนึ่งเก้าสี่สี่หรือไงเนี่ยผมจำไม่ผิดอ่า
สำรอง อือหือ ได้ได้ ยางอะไร
อะไร
อะไรก็เป็นสเปคเดิมเขานะครับมีปากนกแก้วมีหู
เล็กเดิมครับ อ่าปากนกแก้วฟอร์
ของอ่าเทรลเลอร์
อ่าโอเค
โอเค
ต่อนะครับอืม
ครับไปต่อเลย
อันนี้ก็จะเป็นเสาวิทยุ นะครับเป็นเสาวิทยุซึ่งอ่าเป็นเสาที่เสียบต่อที่นู่นอ่าแล้วก็
ที่ อ๋อก็คือมันจะมีที่เก็บของมันอยู่ตรงนี้ตามสเปคอืม
ใช่ ใช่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 อ่าฮะอ่าผมก็จะมาเก็บตรงนี้เสาก็คือเสาวิทยุของ ตัวนี้
อ๋อ
อ่า จี อาร์ ซี จี อาร์ ซี ไนน์
ไอตัวนี้ก็ตรงรุ่นที่ใช้
ตรงรุ่นครับ สงคราม
สื่อสารกับอันนี้ฮัลโหลฮัลโหลนะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนี่แหละครับผมเนี่ยเราก็ไปหาเก็บกันมานี่ปากพูดยังเพิ่งได้มาเมื่อเมื่อสักสองสามปีที่แล้ว
อ๋อ สุดยอด เจ๋งอ่ะก็เป็นการสื่อสารของเขา
G อ่า จี อาร์ ซีไนน์
มี
เรียกว่า จี อาร์ ซี ไนน์
จี อาร์ ซี ไนน์
อ่า จี อาร์ ซี ไนน์
ไม่รู้แล้วครับแต่ก็โอเคนี่เลยขออันนี้เลยมันคือ มันคือ
อันนี้ เอ็ม สาม เอ็ด Pedestal เอ็ม สาม เอส ซี Pedestal แท่นปืน
แท่นปืน
ครับผมตามสเปคนี่ก็
อืม
ของรักของหวงที่สุดในรถเลยฮะ
ใช่วันนั้นคุยกันทั้งวันก็เรื่องนี้แหละครับ
อ่า ใช่นี่ของนี่ของรักของหวงที่สุดในรถ
อ่า อืม
ที่ผมคือมันด้วยความที่มันหายาก ต้นกว่าจะได้มาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วไม่ได้มาทีเดียวยกยกชุดแบบนี้นะ ทีละชิ้น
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 โอ้
อันนี้ได้จาก
พระเจ้า
อาจารย์เสิร์ชคู่หนึ่ง นะครับอันนี้ได้จากอาจารย์เบี้ยว
อืม
ได้มาเป็นชิ้นชิ้นชิ้นหมดนะมันไปหัว
อ่าแล้วก็มาประกอบเป็นแบบนี้
ใช่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะว่าสเปคมันต้อง
อืม
หลบเว้าเนี่ยหลบ
อ๋อใช่มันจะต้องเว้าหลบเก้าองเก้าอี้เพราะว่ามันต้องสมบุกสมบันอะนะเขย่าเคกต่าง
มีเว้านี่ ถูกต้อง แต่ตัวนี้ใช่ แท่นเนี้ยหายากที่สุด มันจะยาวแล้วตรงตรงนี้จะตัดตรง แต่ผมจะไม่เจาะรถสังเกตเพราะ
ๆอืม อ่าอ่า
เจาะแต่ละครั้งน้ำตาก็ไหลครั้งนึง
ถูกถูกอันนี้เข้าใจเลย โอเคมาที่เพจครับ
เพจอืม
เป็นไงเพจ
อ่าเพจ อันนี้ยังยังสำหรับผมยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ยังไม่ค่อย
ยังไม่
บางคนผมเปิดมานี่เจอปืนเลยนะ ตอนนี้เราก็มาคุยกันถึงเรื่องภายในแล้วนะครับ
<laughs> ภายใน
เริ่มจากพวงมาลัยเลยที่จับอยู่
อืม
ครับ มีอะไร present
โอ้โห มันเป็นพวงอะไรที่เหม็นมากนะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้พวกแมคโคไนท์อะไรต่างๆเนี่ยเนี่ย
อืม
ไม่ผมก็ไม่มั่นใจว่าพยายามจะศึกษาอยู่ว่าเพราะอะไรเอ่อพวงมาลัยมันถึงมีกลิ่นกลิ่นนี้แล้วเหม็นจริงๆเวลาจอดคันนู้นก็เหมือนกัน เอ สอง ก็เหมือนกันเพิ่งได้มาเหมือนกัน
อืม อืม
เป็นพวกแมคโคไนท์อะไรต่างๆเนี่ย อืมก็คือมันจะเหม็นมากแต่ก็ในเดิมๆของเขาก็จะจะจะไม่สามเป็นแบบนี้สามก้าน
อืม เป็นแบบนี้ นะครับแตร
แร่อ่า
นะครับ นี่แล้วก็ที่เลี้ยว
อ่าที่เลี้ยว
ก็จะเป็นแบบนี้เลย
ครับที่เลี้ยวไม่ใช่จริงๆมันจะเป็นอีกยุคหนึ่งอีกรุ่นหนึ่ง
อืม
อ่าแต่ก็จะใส่กับรถรุ่นนี้ได้อ่าอันนี้ถ้าอันไหนอันไหนไม่ใช่
ก็ยังอยู่ในตรงยุคเขา
ก็จะอยู่ในยังอยู่ในยุคของเขาอ่า
อ่า งั้นไล่แต่ซ้ายมาเลยครับมันคือ
อันนี้ไฟทาง
ไฟพาง
ครับผมอันนี้ไฟใหญ่สูงต่ำ
ครับผม อ่า
โชค
ครับ
อ่าอันนี้เดิน
เดินเบา
เดินเบา
เร่ง
อ่าเดินเบาเร่งแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟ
อ่า อ่า ไฟหน้าปัด
หน้าปัดครับผม
นะครับ อันนี้ก็จะใช้ได้หมดไหมครับ
ส่วน อ่าใช้
เรือนไม้ต่างๆ
จริงๆไมค์ของมันเนี่ยของผมถ้ามันยังต้องยอมรับยังหาไม่ได้ก็พยายามหาอยู่มันจะต้องเป็นไมค์สองชั้น
อืม ไม้สองชั้น
มันจะมีช่องนี้แล้วก็อีกช่อง
อ๋อ
อ่ามีช่อง
ก็คือตัวบอกอะไรต่างๆจะมีสองชั้น
ใช่ใช่จะเรียกไมค์สองชั้นอ่าแต่อย่างอื่นก็ใช้ได้หมดครับ
โอเค ครับนี่ก็วัดแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น
อ่าฮะ อ่า
เรื่องของความร้อน
ความร้อน ครับผม
นะครับ มีแรงดันในห้องเครื่องในน้ำมัน
อ่าแรงดันน้ำมันแรงดันน้ำมันเครื่องน้ำมันครับ
ก็ ฟูเฮลนะครับ โอเค นี่อ่ะ
นี่เบรกมือครับนี่ฟอร์ดนี่ไง
อ๋อนี่ก็คือเบรกมือ
เนี่ยสังเกตไหมผมจะไม่ทำสีเพราะถ้าทำสีไปมันก็จะไม่เห็นฟอร์ด <laughs> อะไรที่มันมี
มันจะ เยี่ยม
F ผมพี่หนุ่มเคยพูดพี่หนุ่มแกจะพี่หนุ่มที่โคราชแกจะพูดเลยว่าอะไรที่เป็น F นั่นคือกำไรของรถ
อื
เพราะเราไม่แล้วเราเล่น
ม
เอ็ม บี
อ่า
อ่า
โอเค มาที่เกียร์แล้วครับเป็นยังไงครับ
อือฮึอันนี้เป็นเกียร์เล็กครับผมเป็นเกียร์เล็กสามเกียร์สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลัง
อ่า
อ่าเป็นเกียร์เล็ก
แล้ว ครับผม แล้วก็มีเกียร์สมัยนี้เขาเรียก
อ่า four
slow
slow แล้ว four wheel
เป็นเกียร์ยังไงครับ high low ยังไง
อันนี้ high
อือฮึ
อ่าฮะ high low อันนี้
ขับสองขับสี่
สี่อ่าขับสองขับสี่
แยก
แยกกันเลย
โอเค
ครับผม
เยี่ยมเลย อันนี้ก็จะเป็นโชว์รูม
อ่า
แล้วก็อีกอีกอะไรอ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ที่สะสม
ของสะสม
ก็เป็น accessory เกี่ยวกับจี๊ปนะครับ
accessory ใช่ เพราะของ military มากกว่า military เกี่ยวกับอ่าทางอุปกรณ์ทางทหารอเมริกัน
อ่า อ่า อ่าใช่ใช่เราก็พูดไม่ถูก
อ่าฮะ อ่าฮะ
โอเค มีอะไรบ้างเท่าที่เราเห็น
อืมคือต้องบอกก่อนว่า ก่อนหน้านี้ ผมก็สะสมจากเสื้อผ้าก่อนเลย
ครับอืม
อ่าง่ายสุดก็คือพวกเสื้อผ้า
อ่า
อ่าก็ค่อยๆขยับมาเป็นเอ่อเป้นะครับเป้เอ่ยหมวก
เป อ่าฮะ
อ่าหมวกเสร็จก็เป็นเวสอะไรต่างๆแล้วก็รวมกระทั่งก็วิทยุอะไรต่างๆครับผมอ่าถามว่า
ครับ อืม แต่ก่อนมีเยอะกว่านี้นะครับ
เยอะครับเพลินว่าพอทำบ้านเสร็จเนี่ยเราต้องต้องต้องเคลียร์พื้นที่
อ่า
บอกตรงว่าต้องใช้พื้นที่แล้วบางสิ่งบางอย่างถ้ามันยิ่งเก็บมันยิ่งเยอะยิ่งบวม
อืม
ก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันไป
นี่แหละครับคนหัวใจจี๊ปนะครับก็ยังมีอีกหลายๆมุมที่เรายังไม่ได้เอาออกมาแต่ก็ค่อยๆทยอยกันไปนะครับเพราะว่า อ่าเป็น ผมผมเข้ามามาใหม่ๆเนี่ยเป็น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 บ้านที่สวยมากแล้วก็น่าอยู่
ขอบคุณครับ
อ่าแล้วก็มีสิ่งที่เราชอบแล้วก็อยากจะอยากจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ได้ได้ชมกันแต่ว่า ก็สมควรแก่เวลา
ครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงเทปหน้าเราค่อยๆทยอยดีกว่ายังเหลือเจ้ายักษ์อีกคันหนึ่ง
ได้ เจ้ายักษ์ใช่ใช่ใช่
เนาะนั่นคือ
อ่าดอท เอ็ม สามเจ็ด อ่าโฟวินนะครับเป็นผมทำออฟโรดกันเลยอ่า
ใช่เพราะว่า อืมคือที่ผมไม่ทำตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมไม่ได้มาอีกนะครับผมก็อยากจะมาในรอบหน้าอีกนะครับเราก็กักไว้ก่อน
ยินดี ยินดี
เดี๋ยวมารอบนี้เดี๋ยวเขาไม่ให้เรามาอีกนะครับ
โอ้ ยไม่มาเมื่อไหร่ก็ได้พี่
โอเคงั้นวันนี้เราลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับในคลิปหน้านั้นจะเป็นยังไงขอให้พวกเราติดตาม
ได้ครับ
Jeep Classic Channel ไปเราลากันไปก่อนครับผม
ครับขอบคุณคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับพี่โต้งขอบคุณมากครับ